ทำอันนี้ขายที่เดอะมอลล์ทุกสาขา แล้วเปิด Mint and Mark ที่ชั้น 2 ห้อง S 93 JJ Mall แล้วก็ออกงานแฟร์โอท็อปต่างๆนะก็ยอดขายเฉลี่ยเดือนหนึ่งก็เป็นหลัก6หลักนะไม่ได้บอกตัวเลขมาชัดเจนนะครับก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาใช้วิธีการที่ว่ากระจายงานแจกงานไปตามภูมิภาคต่างๆนะครับมีเป็นแบบเหมือนกับสาขาและคราวนี้เนี่ยเขาต้องการให้
ค่ะ
คือเหมือนกับสอนอาชีพไปให้มันเกิดความมั่นคงนะฮะ
ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าใครสนใจติดต่อว่าอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่าอยากจะมาร่วมธุรกิจยังไงก็ลองโทรไปพูดคุยกันนะครับที่ 02 998 0850 หรือ
ค่ะ
086 588 7239 นะครับหรือที่ www Mint and Mark นะฮะ Mint and Mark นะฮะ MINT Mint AND and MARK Mark com นะ mint and mark com เนี่ยจะสังเกตไหมคุณเปิ้ลเวลาเขาจะขายของพวกนี้ที่เป็นของที่มีเอกลักษณ์เนี่ยหรือ piece of the cake เขาจะต้องพยายามมีเว็บไซต์
ค่ะ
เป็นหนึ่งตัวส่วนประกอบเลยที่จะประสบความสำเร็จได้
อย่างนี้หนูก็ต้องมีเว็บไซต์มั่ง
ถ้าคุณจะทำเนี่ยคุณต้องมีเว็บไซต์
เว็บไซต์ส่วนตัว
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะหนูมีหนึ่งเดียวในประเทศในหนึ่งโลก
ของ ผลิตภัณฑ์นะไม่ต้องบอกนะว่าอะไรเดี๋ยวคิดค่าโฆษณา
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าคนประเภทหนูเนี่ยมีตัวเดียวคนเดียวเลยเหรอ มาดูของหนูบ้างดีกว่าค่ะ
เชื่อครับเชื่อ
โถเชื่อแบบไม่ต้องเถียงเลยล่ะค่ะ
โอ้
นี่ข่าวนี้เลยค่ะท่านผู้ชม เป็นข่าวของมาบุญคลองนะคะทุกคนคิดว่ามาบุญคลองคืออะไรมาบุญคลองครบรอบ64ปีเขาทำบุญค่ะดีมาบุญคลองเดี๋ยวเขาบอกว่านึกว่าอยู่ห้างมาบุญคลองความจริงแล้วไม่ใช่นะคะ
ครับ ครับ
อาคเนย์กลุ่มธุรกิจประกันและการเงินจัดพิธีทางศาสนาในวันคล้ายวันก่อตั้งบริษัทครบรอบ 64 ปีโดยมีคุณเจริญสิริวัฒนภักดีประธานกรรมการกลุ่ม TCC ผู้ถือหุ้นใหญ่
ครับ
พร้อมด้วยคุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดีรองประธานเป็นประธานในการ ทำพิธีในสำนักงานใหญ่อาคเนย์ถนนสีลม
ครับ
แปลว่าอาคเนย์เปิดมาแล้ว 64 ปีเหรอคะ
มาบุญ ถ้าบอกว่า ครบอันนี้ครบรอบ
ครบรอบ
นะฮะไม่มาบุญครองนะ ทำบุญนะฮะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้
นะฮะเพราะว่า
ดูพูดให้งงเล่น
ถ้ามาบุญครองนี่ผมยังเชื่อมไม่ถูกเลยนะว่าเสี่ยเจริญไปเกี่ยวได้ไงนะเสี่ยเจริญกับเบียร์ช้างนะฮะ
ค่ะ
ก็แกก็เทคโอเวอร์กับทางอาคเนย์ประกันภัยครบรอบ64 ปี นะครับก็ต้องถือว่า อุ้ยอยู่คู่คนไทยมานานเป็น
หนูเห็นตั้งแต่หนูยังลืมตามาก็เห็นแล้วอะอาคเนเนี่ย
ครับ เจ้าต้นๆเลยนะครับก็ถือเป็นความสำเร็จอันนึงนะครับแสดงความยินดีด้วยกันแล้วกันนะครับมาถึงอีกข่าวหนึ่งครับเขาบอกว่า กรุงไทย ลุกหนักสินเชื่อ SME หวังกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับก็เป็นภาพข่าวจากทางธนาคารกรุงไทยนะครับคุณอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์กรรมการผู้จัดการธนาคารกรุงไทยเปิดเผยว่าในช่วง
ค่ะ
5 เดือนนี้นะฮะธนาคารจะให้ความสำคัญหรือเน้นหนักไปที่สินเชื่อผู้ประกอบการรายย่อยหรือที่เรียกว่า SME นะครับมากขึ้นโดยกลุ่มที่จะเข้าไปดูแลเยอะเนี่ยนะฮะก็จากการเปิดเผยของคุณเวชนุชเจริญผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการอาวุโสธนาคารกรุงไทยก็บอกว่าเป็นสินเชื่อที่ ปล่อยเนี่ย มีเป็นเรื่องของเกษตรแปรรูปอุตสาหกรรมอาหารชิ้นส่วนยานยนต์และกลุ่มผู้รับเหมาก่อสร้างตามโครงการไทยเข้มแข็ง
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ ต้องถือว่า เขาบอกว่าตัวนี้เขาเชื่อว่าปีนี้นะฮะจะเป็นไปตามเป้าคือเพิ่มเนี่ยประมาณ 45,000 ล้านโดย 7 เดือนแรกเนี่ยสินเชื่อ SME เนี่ยเพิ่มขึ้นสุทธิเนี่ย 17,000 ล้านบาทและมียอดสินเชื่อรวมอยู่ที่
ค่ะ
23,000 ล้านบาท230,000 ล้านบาท
ค่ะ
และโดยที่วงจรการปล่อยสินเชื่อ SME ในครึ่งปีหลังเนี่ยยอดเบิกใช้สินเชื่อจะเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากเป็นฤดูการเก็บเกี่ยวทางด้านการผลผลิตนะฮะทำให้ผู้ประกอบการเกษตรแปรรูปจะต้องใช้เงินทุนหมุนเวียนในการซื้อสินค้าจำนวนมากขณะที่โครงการไทยเข้มแข็งก็มีงบลงทุนในเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาประมาณ 100,000 ล้านบาทกรุงไทยจึงตั้งเป้าว่าจะมีส่วนแบ่งการตลาดตรงนี้ประมาณ 50% หรือ 50,000 ล้านเลยนะครับ ก็อันนี้เป็น ข่าวของผมนะครับ
ช่วงหน้าค่ะช่วงหน้า Success Society นะคะจะเป็นช่วงของแขกรับเชิญ
เป็นธรรมดาอีกแล้ว
แต่วันนี้เป็นวันศุกร์สุขหรรษาค่ะอาจารย์
นะครับ ใช่ คืออย่างนี้ครับเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ครับถ้ามีญาติพี่น้องนะครับใครที่อยากได้มีความสุขอยู่ที่บ้านนะครับมีเครื่องอำนวยความสะดวกนะใช้สบายๆอยู่ที่บ้านนะครับวันศุกร์คุณต้องไม่พลาดเพราะเราจะมีของ
ค่ะ
iRace นะฮะกลุ่ม iRace เนี่ยเขามานำผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณภาพและราคา
ค่ะ ราคาพิเศษนี
โอ้โหสำหรับในรายการนี้นะครับก็คือจริงๆหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะครับ
่ หาซื้อ ไม่มีอีกแล้วบอกแล้วไงคะว่าที่นี่ที่เดียวของดีของถูกมีจริง
นะ ใช่ครับแล้วก็รวมเฉพาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับช่วง Friday Shopping
ของถูกแบบถูกมากๆยิ่งกว่าตลาดนัดอีกนะคะแต่สินค้าเนี่ยราคาแบรนด์เนมทั้งนั้นเลย
<laughs> นะครับ ครับเรามาสมนาท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่ามันเป็นราคาพิเศษแล้วมันไปหาซื้อข้างนอกไม่ได้นะครับ
ค่ะ มันก็ต้องมีน้อยชิ้น
ต้องแย่งกันหน่อยนะครับก็คือพอเปิดสายต้องรีบเลยนะครับถ้าไม่รีบนี่ก็ต้องอดนะครับ
ใช่เพราะว่าวันหนึ่งหนึ่งศุกร์เราก็จะมีแค่3ชิ้นเท่านั้น
ครับแล้วก็ส่วนวันนี้ผลิตภัณฑ์ของที่คุณกิตจะมาแนะนำ
เป็นเก้าอี้ไฟฟ้า
คืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันช่วงหน้าครับช่วงนี้พบ
ค่ะวันนี้ก็
ต้อง
ช่วงนี้คงครบต้องขอขอบคุณก่อนค่ะขอขอบคุณหนังสือพิมพ์ The Power Network นะคะที่ให้ข่าวเรามาอ่านในวันนี้แล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปพบกับข่าว
ครับ
INN ค่ะ